ตื่นมางอเงียไปเจอบอสคนหนึ่งนะคะพูดถึงพ่อแม่ช่วยกันเลี้ยงลูกเนาะ แบ่งกันให้ชัวร์ๆว่าวันไหนจะรับลูกนู่นนี่นั่นนะคะฟังดูดีดี ถ้าเกิดว่าไม่มีใครรับสายหรือไม่มีใครนั่นติดต่อมาหาฉันเลยเดี๋ยวฉันจะจัดการบอกน้องเอง ถ้าตั้งใจจะไปหาลูกจริงๆอันนี้มาผิดตับตรงท้ายนี่แหมนะ ไม่สร้างให้เป็นดราม่าไม่มีใครปิดกั้นพะนะโอ้โห คุณพี่สาวคนสวยคุณบอสนะ ในมุมมองที่เห็นอยู่เนี่ย ยังไม่มองว่าปิดกั้นอีกเหรอแล้วคุณอยู่ข้างนอกแล้วเดี๋ยวก็กลับมาประเทศแล้วไม่ใช่เหรอนะแล้วจะไปเป็นสื่อกลางบอกน้องสาวเอาก็เคลียร์สิให้จบสิลงตัวสิจะได้ไม่เกิดปัญหายายเนี่ยบอกเลยนะอยากเห็นมาก กับการที่ช่วยกันเลี้ยงลูกเนี่ยเนาะแล้วพ่อเขาก็ไม่ได้ยึดอะไรเพียงแค่ไปเจอเขาบ้างเวลาเขาหยุดก็ไปรับมาบ้างก็แค่นั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในสังคมเนี่ยเปิดมองคนอื่นบ้างไหมอ่ะบอกตรงๆพอฟังเฮ้ยถูกใจเว้ยนะแต่พอมาปิดท้ายเนี่ย นะ จากตามองตรงๆแล้วรู้สึกจะยิ้มปลื้ม เหลือกขึ้นบนฟ้าอ้าวส่งนี่อีกแล้วเนาะบอส จะเป็นสื่อกลางติดต่อให้สิบอกน้องจัดการให้ลงตัว พ่อแม่ซอยกันเลี้ยงลูก